ถ้าเราขี้โกรธแสดงว่า เมตตาไม่พอใช้ ถ้าเราเบียดเบียนคนนั้น เบียดเบียนคนนี้ แสดงว่าอะไรไม่พอใช้
แสดงว่ากรุณาไม่พอใช้
อ๋อ ไอ้กรุณาไม่ค่อยเกิดเลยนะ ไม่มีให้ใช้เลยนะ มันไม่ค่อยกรุณา กรุณาแปลว่า ช่วยทำให้พ้นทุกข์ ต้องเห็นว่าเขาทุกข์ จึงคิดช่วยให้เขาพ้นทุกข์ เวลามันเห็นแก่ตัว มันเห็นคนอื่นทุกข์ไหม ไม่เห็น ใครจะทุกข์ทั้งโลก ไม่เห็น ทำไม มันเห็นทุกข์แต่ของใคร ของตัวเอง มันเลยกลายเป็นคนอะไรคะ
เห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยฮะ เป็นคนที่ไม่เห็นหัวใคร เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอใครที่มันไม่เห็นหัวใครเลยเนี่ย ให้รู้เลย โอ้ มันกำลังเห็นแก่ตัว แสดงว่ามันกำลังทุกข์หนักไหมคะน่ะ มันทุกข์ฮะ มันทุกข์ น่าเอ็นดูเขาไหม น่าเอ็นดู น่าเอ็นดูคนที่เห็นแก่ตัว เพราะเขากำลังทุกข์ฮะ เขาทุกข์ เอ้า แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นอาจารย์ เอ้า ก็มันเป็นธรรมชาติไง ธรรมชาติของความทุกข์เนี่ยฮะ มันจะคิดดับทุกข์ฮะ เอากันง่ายๆ ฮะ เรารักแม่ เอาอยู่ข้างซ้าย รักพ่อ เอาไว้ข้างขวานะฮะ รักแฟนมาก เอาไว้ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ รักลูกมาก เอาไว้ข้างหลังเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วเขาก็เอาถ่านไฟแดงๆ เนี่ยโยนใส่ตักทั้งหมดเนี่ยพร้อมกันเลย ปึ้ง เป็นไงคะ เราดีดของใครออกก่อนคะ
ของตัวเอง
เออ ต่อให้เราบอกว่าเรารักแม่ รักพ่อ รักใครก็แล้วแต่ แต่เราจะไม่ไปเอาของคนอื่นออกนะฮะ เราจะแบบของเราก่อน เพราะมันร้อนไง นึกออกไหม มันตกใส่มือเราเนี่ย มันก็อะไรอย่างเงี้ย นี่คือธรรมชาติฮะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าทุกคนเนี่ย เวลาเขาทุกข์เนี่ย เขาจะแสดงความอะไรออกมา
เห็นแก่ตัว
ใช่ คนที่แสดงความเห็นแก่ตัวนี่เขากำลังทุกข์ฮะ เขากำลังทุกข์ อาจารย์มันทุกข์ด้วยอะไร เหตุแห่งทุกข์มันเยอะฮะ บางทีความโลภมากอะ อยากได้เยอะๆ อะ ขี้โลภอะ ก็ทำให้ทุกข์ไหมคะ อ๋อ มันบ่ได้อะ มันบ่ได้ตามเป้าอะ มันก็ทุกข์ ทุกข์เพราะโลภ ต่อไปมันทุกข์เพราะโกรธได้ไหมคะ
ได้
เออ มัน อุ้ย รำคาญ ชีวิตมันยุ่ง ทุกข์เพราะโกรธ แล้วโกรธตัวเองมีไหมคะ
มี
โอ้ย เมื่อใดมันจะหายเนี่ย เจ็บขาเนี่ย เมื่อใดมันจะหาย โกรธตัวเองก็มี <laughs> นะคะ เออ ทุกข์เพราะโลภ ทุกข์เพราะโกรธ ทุกข์เพราะหลงมีไหมคะ
มี
ทุกข์เพราะงง งง เออ ตกลงเจื้อมันดี บ่เจื้อมันดี ผีเจ้าเข้าทรงนี่มีแต๊บ่มีแต๊ คุณไสยนี่มีแต๊บ่มีแต๊ ไปถามตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าก็ซ้ำอู้ว่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ หุ้ย โกงบ่ฮู้ งง อะไรเงี้ย ก็ทุกข์ฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ทุกข์นี่มันก็จะดิ้นหาทางพ้นทุกข์